เจ้านายเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดเนาะพี่น้อง ว้า พี่น้อง
เดี๋ยว
สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับนางคือเก่า มื้อนี้พี่น้องสิพาไปเบิ่งงูเห่า เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารบ้านป่าครัวงูเห่า แต่ว่ายังน้ำบ่ทันได้เคยพาพี่น้องไปเบิ่งงูเห่าเนาะ มื้อนี้น้ำก็เลยสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าป้าเพิ่นไปตลาดเนาะพี่น้อง เจ้าของร้านนี่แหละ หรือว่าเจ้านายเนาะ เพิ่นไปตลาดพี่น้อง เพิ่นไปซื้องูเห่ามาพี่น้อง มื้อนี้นะ โตใหญ่แฮงเลย น้ำก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าป้าเพิ่นบอกว่าขายมา 20 กว่าปีพี่น้อง 20 กว่าปีบ่เคยซื้องูเห่าใหญ่ปานนี้เพิ่นว่า ส่วนหลายก็มีแต่โตแบบว่าโลหนึ่ง 2 โลพี่น้อง แต่ว่างูโตนี้ 4 โลกว่าพี่น้อง ซื้อมาราคา 1,000 กว่าบาทเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง น้ำก็ย้านเด้อพี่น้อง แต่ว่าไคแต่ว่ามันตายแล้วเนาะพี่น้อง งูมันตายแล้ว บ่แม่นงูเป็นเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นนี่คือสิเป็นตาย้านอยู่แฮง สิบ่กล้าใกล้พู้นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าโตสิใหญ่ส่ำใด เพราะว่าเห็นแล้วก็น้ำก็ยังตกใจพี่น้อง เพราะว่าป้าเพิ่นมาแต่ตลาดเมื่อกี้เนาะ ก็ขนของลงจากรถ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ได้งูมาตัวใหญ่ เพิ่นว่าจั่งซี้แหละพี่น้อง 4 โลกว่าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิใหญ่ส่ำใด ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ไปกันเลย
แปลกดี ไม่เคยเห็น
4 โล 7
เออ เดี๋ยวไม่ไป ครับ
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย คนซื้อก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ครั้งนี้ใหญ่สุด
เอาไปต้ม เอาไปต้ม ว้า เจ้านายเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดเนาะพี่น้อง ว้า พี่น้อง
เดี๋ยว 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 มองไม่เห็น โอ้โห ใหญ่ว่ะ
แต่ว่ามันก็จะสงสัยแบบว่า ก็จะแช่แข็งไว้อยู่เนาะ มันแข็งเลยพี่น้อง อุ้ย บ่ได้ถามราคา ป้าเท่าไหร่คะป้า ป้า ตัวนี้เท่าไหร่ 1,000 กว่าบาท ป้าบอกว่าซื้อมา 1,000 กว่าบาทพี่น้อง โอ้ย มันบักมันมักหนึ่ง 4 โลกว่าเนาะ อ้า พี่น้อง สด นี่พี่น้องเห็นบ่ แข็ง แข็งกระโปก นี่แหละพี่น้อง เฮ้ย ย้านเด้ นี่นะ คอคือสิผึ่งสิแหละ <laughs> แต่ว่าคอก็จะตัดออกไปแล้ว เลือดย้อยชุชุอยู่ ใหญ่ขนาดเด้อพี่น้อง เมื่อกี้มีลูกมานำบ่แม่นบ่ พี่น้อง อันนี้ก็แม่นงูเด้อ อย่าหก มันก็สิหกแล้วเด้อพี่น้อง ก็สิเทออก อันนี้เป็นงู มันสิตัวน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ อู้ อันนี้ก็ตัวหนึ่งพี่น้อง จับหน่อยพี่ส้ม
ทำไมต้องจับด้วยบ้าเปล่า
พี่ส้มมาจับหน่อยดิ
ไม่จับ
นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นงูเห่าหมดเลยตัวยาวๆใหญ่ๆนะพู
มึงบ้าบอจะไปจับ
ว้า มาจับให้หน่อย
ไม่เอา
นี่พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่เลยดิสงสัยประมาณเมตรหนึ่ง พูดนะ โอ้ยพี่น้อง โอ้โถ อันนี้แหละก็จะเอิญมาร้านบ้านปลาควงงูเห่านี่พี่น้องมีแต่งู ใครอยากกินผัดเผ็ดงูเห่ามาโหลดทานนี่เว้ยพี่น้อง นี่ ไงก็แค้นกูอีก นี่คนสวยนะคะทำอะไรอยู่คะ พี่
ไม่ชอบ
ทำอะไรอยู่คะวันนี้สวยนะ หน้าขาวเลยอะ
ทุกวันนี้ไม่ข่าว
สวยขึ้นอยากมีแฟนคนไทยปะ
ยังมีค่ะ
มีคนถามมาบอกว่าพี่ส้มอยากมีแฟนคนไทยไหม
ยังมีค่ะ
อยากมีแบบไหนคะ
ขอเขามีตังค์เขาพอ
มีตังค์ ไม่ดีก็ไม่เอาใช่ไหม นิสัยดีไหม
นิสัยดีก็พอ
นิสัยดีแล้วก็มีตังค์
มีตังค์ก็พอเลี้ยงดูเราก็พอ
โอ้ย
ไหนดูซิโม้แล้วตัวใหญ่ขนาดไหน ให้ดูค่ะ
งูเห่าแล้วก็พามาเด็ดหมักพริกต่อเนาะใครใจดีมาเด็ดซอยนี่เด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ลูกค้ายังบ่ทันเข้าเนาะเฮาก็ มาเด็ด หมักพริกก่อนพี่น้อง มาเด็ดซอยนี่เด้อใครใจดี มาช่อยข่อยแหน่ สติ๊กบ่มีพี่น้องเลยบ่ได้ทาสติ๊กปากก็เลยแหละ ลืมพี่น้องเอ้ย ลืมเลยไปตลาดลืมซื้อมาก็เลยปากแหลเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นจังไดพี่น้องเห็นได้ยังงูเห่า เป็นตาย้านพี่น้องแต่ว่าก็เจ้าหักแบบว่า ตัดหัวมันออกเลยพี่น้อง ก็เจ้าแบบว่า ตัดหัวงูออกแล้วเนาะก็เจ้าสิขายแต่โตมันพี่น้องหัวมันก็เจ้าก็น่าสิเอาไว้ไปเป็นยาหยังเอาไว้ดองยาดองบ่หรือว่าไว้ดองเดานี่แหละพี่น้อง เป็นตาย้านอยู่ตัวบักใหญ่หนึ่งถ้าเห็นในไหนานี่คือสิ โอ้ย้านเป็นลมอยู่พี่น้อง สำหรับข่อยได้แหละถ้าเห็นในทุ่งนาสมมุติว่าไปทุ่งนาไปหาเกี่ยวข้าวไปหาหน่อไม้เขากอหน่อไม้จังซี่นะถ้าเจองูใหญ่ปานนี้โอ้ ย้านเป็นลมอยู่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็เจ้าก็จักจับด้วยวิธีใดก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่ามันโตใหญ่อีหลีพี่น้อง ป้าเพิ่นก็บอกว่า ขายมา20กว่าปีนะพี่น้อง บ่เคยซื้อมางูอะโตใหญ่ส่ำนี้เพิ่นว่าเทื่อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้งูใหญ่มาพี่น้องข่อยก็ย้านได้นะแบบว่าย้านเป็นงูผีงูหยังจังซี้นะพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่เกินเหตุเนาะใหญ่กว่าแขนข่อยอีกนะพี่น้อง ข่อยถือจังซี้ยังบักหนักๆหนึ่ง ອັນນີ້ເປັນໝາກພິກສວນເນາະພີ່ນ້ອງ ພິກສວນໄວ້ໃສ່ຕົ້ມຍຳ ແລ້ວກໍໄວ້ເຮັດຜັດພິກແກງຫຍັງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ປ້າລາວກໍຊິເຮັດຂອງລາວຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍເດັດໃຫ້ລາວເນາະພີ່ນ້ອງ ເດັດເອົາຂວັນມັນອອກ. ມື້ວານນີ້ກໍລູກຄ້າມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ກໍບໍ່ຫຼາຍ ມີຂອງຫໍ່ ຂອງຫໍ່ ແລ້ວກໍກັບລູກຄ້າມານັ່ງກິນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າກໍບອກວ່າ ບໍ່ຕ້ອງເອົາຂວັນອອກກໍຫອມຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າປ້າລາວຢາກໃຫ້ເອົາອອກເນາະ. ໃຜໃຈດີມາເດັດຊ່ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. <coughs> ນ້ຳຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີຄລິບລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ຢ່າລືມກັນເດີ ລືມບໍ່ໄດ້ ລືມຄຽດໂລດ ຄັນໃຜລືມຂ້ອຍ. ຜັດເຜັດງູເຫົ່າ ໃຜເຄີຍກິນ? <laughs> ໃຜເຄີຍກິນຜັດເຜັດງູເຫົ່ານະພີ່ນ້ອງ? ຂ້ອຍບໍ່ກ້າກິນອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່າຕອນຍັງນ້ອຍນະ ຕອນນ້ຳຢູ່ລາວນະ ພໍ່ນະ ພໍ່ຄຳເກີດນະ ລາວມັກກິນງູເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນນະມັກໄປຫາງູ ງູໃນນາຫັ້ນແຫຼະ ມັກໄປຂຸດຕາມຮູຫຍັງຊີ້ນະ ໄດ້ມາກະຕົ້ມ ກະເຄີຍກິນຢູ່ຕອນຍັງນ້ອຍນະ ຕອນຍັງນ້ອຍນະ ງູນະເຄີຍກິນ ແຕ່ວ່າພໍມາຢູ່ປະເທດໄທ ບໍ່ກ້າກິນນະ ຍິ່ງເຫັນໂຕໃຫຍ່ຊີ້ແຮ່ງຢ້ານເລີຍ ບໍ່ກ້າກິນ. ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍບອກວ່າ ກິນແລ້ວມັນຂັບເຫື່ອອີ່ຫຍັງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຂັບແບບສິ່ງບໍ່ດີອອກມາຈັ່ງຊີ້ນະ ຄົນເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍມັກກິນ ໄດ້ຍິນປ້າລາວເວົ້າ. ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ເວົ້າແລ້ວກໍເລີຍເຫັນງູແລ້ວ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ກວ່າແຂນຂ້ອຍອີກນະ ທັງໃຫຍ່ທັງໜັກ. ປ້າເພິ່ນວ່າຖ່າຍມ້ຽນ ຖ່າຍມ້ຽນ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ຂ້ອຍກໍເລີຍອຸດສ່າຖ່າຍຄລິບເລີຍ ເພາະວ່າກໍບໍ່ໄດ້ມີຄລິບຖ່າຍລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດ້ ກໍເລີຍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເລີຍກໍໄດ້ຫວາ. ກໍເຄີຍມີຢູ່ໄດ໋ລະ ເຄີຍມີ FC ຖາມເຂົ້າມາວ່າ ຢາກໃຫ້ແບບວ່າ ຢູ່ຮ້ານບ້ານປ່າງູເຫົ່າແມ່ນບໍ່ ຢາກໃຫ້ເວົ້າກ່ຽວກັບວ່າເລື່ອງງູຫຍັງຊີ້ນະສູ່ຟັງ. ກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຊິເວົ້າດອກເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ພໍ້ງູໃຫຍ່ ນ້ຳກໍເລີຍຖ່າຍລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ມື້ນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳລືມເວົ້າສູ່ຟັງເນາະ ມື້ກ່ອນປະມານໝ່ອງອາທິດໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ມັນຊິມີຖັງກົບແມ່ນບໍ່ ຢູ່ຫຼັງບ້ານແມ່ນບໍ່ ທີ່ອັນນ້ຳເຄີຍຖ່າຍລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແມ່ນບໍ່ ຖັງກົບໂຕນັ້ນແຫຼະ ງູເຫົ່າພີ່ນ້ອງ ງູເຫົ່ານະມັນມາຈອງ ມາຈອງກິນຂາກົບ.
คนຄົວປ້າກໍເລີຍເຫັນ ເຫັນກໍເລີຍແບບວ່າຊອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊອມ ເອົາກົບມາເລາະເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເລີຍຊິມາກິນອີກ ກໍເລີຍຈັບໄດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕບັກໃຫຍ່ໆໜຶ່ງ ປະມານ 2 เมตรນະ งูเห่าນະ ໂຕປະมาณส่ำแขนข้อยนี่แหละ มื้อนั้นนะ อันน้ำบัดไปตลาดพอดีเด้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ก็เลยว่า โอ้ย เสียดายเด้ เพราะว่าบ่คิดว่าเพิ่นสิจับได้ช่วงที่ว่าน้ำไปตลาดหั้นนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปลง แล้วก็ป้าเพิ่นก็เว้าอยู่เนาะ เจ้าของร้านว่ายังเหลือตัวหนึ่งงูเห่าอยู่ในบ้านนี่นะพี่น้อง เว้ามาแล้วก็เสียวสันหลัง สงสัยแบบว่ามันได้กินหมู่มันนั่นเด้ มันก็เลยมาบ่จักเนาะพี่น้อง <coughs> ซื้อเลขก็บ่ถืกจ้อย <laughs> ซื้อเลขก็บ่ถืก ซื้อ 19 ออก 17 บ่ถืกเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้นะ เสียว เสียวหรือว่าอิหยังเกาะ สิวหั้นนะ สิวไปสิวมา งวดนั้นก็ซื้อ 19 ก็ออก 18 ซื้อ 19 ก็ออก 14 ซื้อ 19 ก็ออก 17 พี่น้อง งวดหน้าเอา 19 อีกเนาะ ตามจนมันออกแล้วบ่ พี่น้อง โอเคเด้อ มาพ้อให้หายคิดฮอดเนาะ สำหรับคลิปนี้นางก็สิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง น้ำสิเด็ดบักพริกให้มันแล้ว เพราะว่าเหลืออีกตั้งสองสามถุง ผู้อ้ายเพิ่นก็เด็ดอยู่ทางพุ้นเนาะ เด็ดแล้วแล้วก็ย้านลูกค้าเข้ามาเด้อพี่น้อง นางก็เลยสิปิดคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งคลิป บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮง